ด้วยพุทธศักราช 2564 พระมหาสมณานุสรณ์ รัฐบาลไทยและองค์การยูเนสโกร่วมเฉลิมพระเกียรติคุณ วาระครบ100 ปี แห่งการสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 10 และบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ สาขาสันติภาพ ประจำปี 2564 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสูติจากเจ้าจอมมารดาแพร ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตลอดพระชนชีพ พระองค์บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์แก่ประเทศและประชาชนชาวไทยหลายด้าน สร้างความวัฒนาสถาพรแก่พระบวรพุทธศาสนา เผยแผ่หลักธรรมพระพุทธศาสนาไปสู่นานาอารยประเทศ และทรงรจนาวรรณกรรมทรงคุณค่าทั้งทางธรรมและทางโลกกว่า 200 เรื่อง ทรงเป็นปฐมต้นแบบพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน สร้างความรู้คู่คุณธรรม เปิดโรงเรียนในพื้นที่ของวัด วางรากฐานและเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ทั่วถึงและเท่าเทียม เป็นประเทศแรกๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในวันที่ 2 สิงหาคม 2564 หนึ่งศตวรรษแห่งการสูญเสีย มหาอนาคารยรัฐที่องค์การยูเนสโกยกย่องเป็นบุคคลสำคัญ ประจำปี 2564 ปวงชนชาวไทยทุกคนต่างน้อมสำนึกในพระเกียรติคุณ อันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประเทศและปวงชนชาวไทยสืบไป